สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ไปไง เต้นลุหา บ้านลุกน้อยนะ ไปเดินกับเดินตามไป
ปิงลิง ปิงลิงก็จะทม นั่งเรื่องมันรู้เลย
ยายความ
เรา
ท่านมันเจ็บ
มาบาทนี่มาเวทสมบัติ มาบาทถึงใบบาท อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพลัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ผมได้ใช้บาตรแล้วครับ อนุโมทนาบุญกับผมด้วยนะครับ
โอ้โห
ใส่บาตรแล้วครับ อนุโมทนาบุญกับผมด้วยนะครับ
โอ้ตกใจ ตกใจเสียงมอเตอร์ไซค์
นี่ตรงนี้
นะ
ปูอายาใส่อนุโมทนาบุญกับผมด้วยนะครับ
อันนี้มานี่มานี่
ผมใส่บาตรแล้วนะครับ ผมใส่บาตรแล้วนะครับเอาแม่เอาเพราะอนุโมทนาบุญกับผมด้วยนะครับ
อันละ สำหรับเช้านี้พี่น้องไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน บรรยากาศยามเช้านี้ โอ้ ท้องฟ้าโล่ง โล่งเลย ก็เรียกว่าพายุสี่ลูก <laughs> มีร่องรอยที่พรำๆ มาวันเดียวเท่านั้นพี่น้อง นอกนั้นก็หายเข้ากลีบ <laughs> หายเข้ากลีบท้องฟ้า ไม่มีกลีบเมฆนะพี่น้อง มาดูข้าวดีกว่า ข้าวงามงาม เดือนกันยาตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่ข้าวงามที่สุดพี่น้อง เพราะว่าเขาเตรียมตัวตั้งลำตั้งท้อง ใกล้จะออกรวงแล้วพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ เสียงนก <laughs> เสียงกา สรรพสัตว์ร้องเซ็งแซ่ตั้งแต่เช้านะ โดยเฉพาะดูว่าว ดูว่าวจอมปลุกนะ จอมปลุกแต่เช้าตรู่เลยนะพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้มาร่วมอนุโมทนาสาธุในบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ สะสมเล็กๆ น้อยๆ ทุกวันทุกวัน ภาวนา สะสมเป็นส่วนหนึ่งนะพี่น้อง รวมกันก็เป็นพลังเป็นอริยทรัพย์สำหรับติดตัวเราไปในภพหน้าชาติหน้า เราไม่รู้ว่าจะไปเป็นอะไร เพราะฉะนั้นสะสมสร้างสมไว้เหมือนที่พระพุทธองค์ท่านบอกนะครับ การสะสมเป็นสิ่งที่สำคัญ เหมือนน้ำหยดลงใส่ตุ่มนะฮะ ถึงเวลาน้ำก็ย่อมเต็มตุ่ม บุญกุศลของคนเราก็เช่นกันนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ